สวัสดีครับ อยู่กับภพรักบ่าวขี้ค้านครับ มื้อนี้มาเบิ่งช่างใส่บานพับใส่ประตูครับ นี่คือช่างยาวในตำนานครับ เรื่องช่าง เรื่องช่างมันถอดนี่ไว้ใจเพิ่นมัน โอ้ ตอนนี้เว้าเล่นเว้าหัวครับ เพิ่นตอนนี้กำลังอยู่กับช่างยาวครับ ตอนนี้กำลังเซาะประตูอยู่ครับ คือเซาะอีหยังนี่
เซาะบังใบ ใส่บานพับ
ใส่บานพับครับ นี่ครับ ช่างยาวครับ งานทุกงานติดต่อเราได้ครับ ไม่ว่าจะงานตักขี้ตักอะไร เราทำได้หมดครับ <laughs> ตัวนี้เว้าเล่นเว้าหัวกันครับ นี่ครับ มันวิธีการเซาะครับ เราก็ต้องวัดระยะขนาด ใส่ดินสอขีดไว้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เซาะครับ มันสิมีใส่อยู่สามบานพับเนาะ แม่นบ่ ครับ ใส่ซิวครับ เซาะครับ นี่มึงวิธีครับ ช่างก็รูปหล่อนำนะครับ ใจดีครับ บ่ทันมีเมียเด้อครับนี่ช่าง นี่ครับ วิธีเซาะครับ เดี๋ยวมึงกับเฮาไปยาวๆครับ มึงจะขั้นตอนไปใส่ประตูพุ่นแหละครับ ครับ ตอนนี้กำลังเซาะร่องใส่บานพับอยู่ครับ ตัวนี้ก็ อันนี้บ่ทันแล้วครับ ตัวนี้ครับ แล้วเรียบร้อยแล้วครับนี่ เห็นบ่ครับ นี่สิได้ใส่บานพับ ไหน ให้เอาบานพับมึง ลองใส่มึง นี่ครับ หลังจากที่ว่าเฮาเซาะเรียบร้อยแล้ว นี่ มันก็สิเข้าร่องครับ แต่ก่อนมันบ่ทันได้เซาะนี่ครับ มันสิอยู่เทิงตัวนี้ครับ นี่ครับ โอ้ อยู่กับช่างยาวครับ เดี๋ยวเราก็สิยิงน็อตก่อนจักหน่อยครับ ยึดบานพับครับ อุปกรณ์ครบมือครับ ช่างนี่ซกส่งสื่อนอนเด้อครับนี่ นี่ งานฝีมือครับ โอ้ คือสั่นเนี่ยครับ บ่แม่นแล้ว บ่แม่นแล้ว ช่างบ่ได้แก้แล้วครับนี่ ปั๊ม ปั๊มไปหาแนวมาปั๊ม
น็อตเลสมันบ่จับ
เราก็สิใส่ไปเรื่อยครับ ใส่ยศแล้ว เสร็จแล้วเราก็สิเอาไปติดตั้งครับ สุดยอดครับ เอาใส่ไปเรื่อยครับ ตอนนี้กำลังใส่อันที่สองครับ บานพับครับ มันมีอยู่สามอันครับ อันแรกก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับ ครับ โอ้ แน่นหนาถาวรครับ น็อตใส่ทุกอันครับ กำลังใส่อันสองครับ โอ้ย บอกตรงๆ เลยครับ ช่างมือสั่นแน่ครับ ใส่ไปเรื่อย เอาใส่อันที่สามต่อครับ หลังจากอันแรกเรียบร้อยแล้ว เสร็จจากนี้เราก็สิได้ไปตั้งประตูครับ ยิงประตูครับ ครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิยกไปครับ นี่ครับ หลังจากใส่บานพับเรียบร้อยแล้ว เราก็สิมายิงใส่ประตูครับ ยิงบานพับใส่ประตู นี่ครับ นี่ครับ ใส่ประตูห้องน้ำครับ หลังจากใส่บานพับมาเรียบร้อยครับ ครับ ห้องฐานเนี่ยมันเสมอกันครับ ช่างยาวในตำนานครับ
เห็นบ่
นี่ครับ กำลังยิงอันแรกครับ หลังจากได้จับได้ระดับเรียบร้อยแล้ว เราก็ยิงหัวบนสักอันหนึ่งก่อนครับ แล้วก็ท้ายสักอันหนึ่งก่อน
นี่ซ้ำมืดนี่
เวลาได้
เอาเป็นลูกไฟ
ได้ขนาด เราก็เลยยิงทุกอันครับ ตอนนี้กำลัง
คือตอนนี้มันต่อเขาได้เลย
หาอยู่ครับ
ต่อเขาถังเลยนะ
แล้วก็เขาถังเลย
เรียบร้อยครับ ได้ขนาดแล้วครับ
สองตัวก่อน แล้วก็ลองก่อน เฮ็ดมันก่อนว่ามันได้บ่
แม่นบ่ล่ะช่าง บ่แม่นปิดแล้วก็ออกมาบ่ได้เด้
เออ
โอ้ย นอนนั่นเลยเด้อ
เป็นอยู่ เออ ใส่ได้แล้ว
ใส่ได้แล้ว
ใส่ให้มันเมิดทุกตัว
เออ ช่างก็ฮู้เว้านี่ตัวน่ะ แน่นอนนะ
โอ้โหเลย
ย้ำเด้อครับ ช่างบ่ทันมีเมียเด้อครับ ผู้ใดสนจิตสนใจติดต่อได้ครับ
หาแต่เรื่อง อันนี้ดีมันบ่มีหรอก
<laughs> ตอนนี้ก็บ่เล่นบ่หัวนะครับ ตามภาษา
ตามภาษาคนเฒ่า
ฮะ บ่เฒ่าดอก ยังหล่ออยู่ <laughs> บ่น่าเว้าคำนั้นดอก นี่ครับ นี่ครับ
เฒ่า เฒ่าแต่หัวบ่
เฒ่าแต่แข้ว แอวยังหนุ่มครับ เฮ้ย เห็นว่า อันนี้เฮาก็บ่ทันได้เจาะ เฮาก็ใส่ดอกเจาะลองก่อนครับ ครับ โอ้ย ช่างสุดยอดเลยครับ สนจิตสนใจติดต่องานได้ครับ ไปตั้งแต่บ้านบ่ทันเป็นหลัง เฮ็ดให้บ้านเป็นหลังได้ คนบ่ทันมีครอบครัวก็เฮ็ดให้มีครอบครัวได้ครับ คนนี้ครับ สาม <laughs> ตอนนี้ก็เฮาก็เว้าเล่นเว้าแซวหัวกันตามภาษาช่างครับ เงียบๆ หลายก็บ่ม่วนครับ บ้านเฮา ครับ
บ้านท่าม่วน
บ้านท่าม่วนครับ บ่แม่นบ้าน
บ้านท่าม่วน
ครับ นี่ครับ ปล่อยยิงไปเรื่อยครับ แน่นอน แน่นอนครับ ช่างยาวครับ
ยิงรถถังระเบิดได้
เสร็จแล้วครับ ดอกสุดท้ายครับ เดี๋ยวก็สิลองปิดเบิ่งครับ ว่าใส่ได้บ่ครับ โอ้ย จ๊ะเอ๋ โอ้โห ตลกเลยครับนี่ นี่ครับ คือเป็นอันที่เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
ยัง การ ใส่ลูกบิด
ฮะ
ใส่ลูกบิด
ลูกบิดทีหลังครับ ตัวนี้คือมึงการใส่บานพับของประตูครับ นะครับ ช่างยาวในตำนานครับ คลิปนี้ก็ฝากลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ